นะเสียงมาก่อนตัวนั้นหยุดนะจะหนีฉันไปไหนแล้วก็เดินมาระหว่างเสียงมานะเดินมาแล้วนะลูกนะอ่ะลองซ้อมดูพร้อม action
หยุดนะจะหนีฉันไปไหน
เดินไปเลยลูกเดินไปอยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ center นี้กล้องอยู่นี้
ยังไม่ต้องสนใจว่าเขาจะ
คือ พอ5 4 3 2 action
หยุดนะจะหนีฉันไปไหน
ปึ๊บแล้วก็หันมาปุ๊บเราต้องเดินแล้วเราต้องเดินแล้วเราต้องเดินแล้วปึ๊บไปอยู่นี้ปึ๊บ
เธอจะตามฉันมาทำไม เธอจะตามฉันมาทำไม
หยุดนี่อีกหนึ่งอย่างนะครับเทคนิคการยืน blocking ของตัวละครถ้าจะเล่นละครคู่กันอย่าหันหน้าเข้าอย่างนี้ เพราะกล้องจะเห็นข้างเราหมดเพราะฉะนั้น45องศามุม45องศาปุ๊บนี่คือมุมที่ดีที่สุดเพราะกล้องอยู่ลายนี้ลายนี้ลายนี้เห็นหน้าเราหมดเพราะฉะนั้น movement ก็ง่ายถ้าเราอยู่นี้เราจะหันไปนี้ก็ง่ายนะแต่ถ้าเรายืนอย่างนี้ปุ๊บจะหมุนตัวนี้ก็ลำบากเพราะฉะนั้นมุมที่ดีที่สุดคือ45องศาจำไว้เลยนะครับไม่ว่าจะยืนตัวละครกี่ตัวก็แล้วแต่หามุมตัวเองให้ได้45องศานะครับขออีกทีหนึ่ง ไปพร้อม action
หยุดนะจะหนีฉันไปไหน
เธอจะตามฉันมาทำไม
ก็ตามบอกว่าคนอย่างเธออะสู้ฉันไม่ได้แน่นอน
ฉันก็ไม่ได้มีอะไรจะแข่งขันกับเธอนี่เราเป็นพี่น้องกันนะ
ก็ใช่แต่เวลาฉันอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อะเธอไม่ควรอยู่ด้วยนะ
แต่ฉันก็เป็นลูกท่านเหมือนกันนะ
แต่มันไม่เหมือนกันนี่
ไม่ต้องขอโทษทำไมนักแสดงไม่ต้องขอโทษผลักในฉากที่นี่จ้ะต้องผลักข้างนี้ถูกแล้วต้องผลักข้างนี้ถูกแล้วเพราะผลักข้างนี้ปุ๊บหันไปปุ๊บเขาหันกลับมากล้องก็ยังรับหน้าเขาอยู่นะแต่ถ้าอยู่ผลักข้างนี้ปุ๊บเนี่ย มือมันจะบังอันนี้ safe ไว้ก่อนคือ safe ไว้ก่อนผู้กำกับอาจจะให้หนูใช้มือนี้ก็ได้แต่สไตล์ครูเนี่ยเอามือข้างในไว้ก่อนเพราะมันไม่บังหน้าไม่บังหน้าตัวละครตัวนี้แล้วก็ไม่บังเราด้วยมันจะมีบางจังหวะเดี๋ยวจะบังอันนี้เอากันไว้ก่อนนะลูกนะขออีกทีหนึ่งไปขอ